ที่ผ่านมาฮะเขาก็มีการกล่าวหานะสถาบันพระมหากษัตริย์ใหม่ดีโน่นนี่นั่น แต่วันนี้ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลบอกหนูเหนือกฎหมายอยู่เบื้องหลัง เป็นผู้วิเศษ เป็นเทวดา กล่าวหาสถาบันแต่ตอนนี้เขาเป็นผู้ทำ เขาเป็นผู้อยู่เหนือกฎหมายเขาเป็นผู้อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเกี่ยวข้องกับ นักโทษเทวดาชั้นสิบสี่ที่อยู่ดีกินสบายตอนนี้กลับกลายเป็นประเด็นทางการเมืองขึ้นมาแล้ว
คุณพ่อนะคะก็มีอาการเอ่อคุณพ่อก็มีอาการอ่อนเพลียนะคะก็ จริงก็ถ้าจะเห็นตั้งแต่วันที่ถึงถึงเมืองไทยอะนะคะคุณพ่อก็จะ เหมือนกับ ไม่ไม่ได้สดชื่นเท่าเดิมพออิงแต่อิงก็เข้าใจเพราะว่าสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาไม่ได้อยู่เมืองไทยอะนะคะ แล้วก็คงมีอาการเครียดพอสมควรเพราะว่า จริงวันนั้นกับทางครอบครัวเองก็ก็ได้คุยกันก็ก็เห็นอยู่นะคะว่ามีอาการเครียด แล้วพอเอ่อ คืนนั้นเนี่ยก็ก็ได้ทราบพร้อมกับสื่อนะคะว่าว่าได้ไปโรงพยาบาลตำรวจ ก็คือมีอาการเครียดแล้วก็อ่อนเพลียค่ะตอนนี้ที่ที่ไปเจอมาก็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 เห็นแบบนั้นค่ะก็อ่อนเพลียคืออย่างนี้ค่ะเอ่อ น่าเป็นห่วงเนี่ยคือจริงๆคุณพ่อ ตอนช่วงปีที่อิงท้องน้องทิทาน่ะนะคะ สองพันยี่สิบ คุณพ่อเป็นโควิดรุ่นอู่ฮั่นเลย คือเป็นหนักมากรุ่นแรกรุ่นก่อนก่อนก่อนเดลต้านะคะก่อนก่อนมียาฉีดก่อนทุกอย่างนะคะคุณพ่อเข้า ไอ ซี ยู ไปเก้าวัน นะคะแล้วก็น้ำหนักลดอยู่อยู่โรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ยเดือนหนึ่งนะคะ ออกมาน้ำหนักลดไปสิบโลเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่ปอดนะคะก็ยังมีสกาอยู่ ซึ่งคุณพ่อก็พยายามออกกำลังกายเพื่อจะให้ให้ฟื้นนะคะแล้วก็กลับมาได้เยอะพอสมควร
เรื่องทักษิณชินวัตรคุณก็ไม่ได้พูดความจริง คุณก็ไม่กล้าที่จะพูดความจริง ยี่สิบสองสิงหา ทักษิณชินวัตรลงเครื่องที่ดอนเมืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงโบกไม้โบกมือ เป็นนักโทษ วี ไอ พี ที่ไม่ได้ถูกจองจำไม่ได้ถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือ ใส่สูทผูกไท เดินทางจากดอนเมืองมาฟังคำพิพากษาศาลฎีกาที่บริเวณสนามหลวง ยี่สิบสองสิงหาฟังคำพิพากษาศาลตัดสินว่าทักษิณต้องติดคุกเด็ดขาดแปดปี หมดอายุความไปหนึ่งปี หมดอายุความไปหนึ่งคดี เหลือสามคดีรวมแปดปี ทักษิณเข้าเรือนจำไปสิบสามชั่วโมง วันถัดมายื่นขออภัยโทษลดโทษเหลือเด็ดขาดหนึ่งปี คำพิพากษาให้ทักษิณติดคุก ลดโทษเหลือหนึ่งปี แต่ระเบียบราชการพาทักษิณหนีออกจากคุก นี่มันหนีตามระเบียบจริงๆ ระเบียบราชการพาทักษิณออกจากคุกโดยอธิบายว่าทักษิณป่วย วันนี้เก้าสิบวันที่ทักษิณป่วย นอนติดเตียงอยู่โรงพยาบาลตำรวจ ถ้าเป็นคนที่บ้านผมเขาก็ทำใจแล้วแหละถ้าญาติพี่น้องป่วยขนาดนี้เก้าสิบวันละ สิ่งที่ป่วยวันนี้ไม่ใช่ทักษิณชินวัตร สิ่งที่ป่วยวันนี้คือกระบวนการยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมไทยที่ป่วย ป่วยที่ไม่กล้าพูดความจริง ป่วยที่ไม่กล้าบังคับใช้กฎหมายให้เกิดความเท่าเทียม คุณจะอธิบายยังไงเก้าสิบวันที่ผ่านมา พอจะครบสามสิบวัน บอกทักษิณป่วยต้องผ่าตัด พอจะครบหกสิบวัน เข็นทักษิณออกมาโชว์ ผ่านมาเก้าสิบวัน เหลือแต่สวดบังสกุลละพี่น้องครับ นี่ว่าจะนิมนต์พระไปสวดบังสกุลให้
มาก็มีการชุมนุมขับไล่ฮะของกลุ่มคปท นะครับที่ปรากฏว่าไปขับไล่ถึงโรงพยาบาลมีการเอาผิด นะครับ หมอใหญ่มีการเอาผิดอธิบดีกรมราชทัณฑ์มีการเอาผิด รัฐมนตรีนะครับกระทรวงยุติธรรมที่ปล่อยปละละเลยฮะ ให้นักโทษเทวดาขึ้นไปอยู่ชั้นสิบสี่ ปรากฏว่าก็มีการเอาคืนฮะให้ ดี เอส ไอ ไปทำการจับกุมตั้มนะซึ่งเป็นแกนนำคปทถึงบ้าน เลยทีเดียวฮะซึ่งอัยการกับทาง ดี เอส ไอ ยังคงหาข้อสรุปไม่ได้ฮะว่าจะดำเนินการฟ้องหรือไม่ฟ้อง ตั้มอย่างไรนะครับโดยมีการรื้อคดีเก่าขึ้นมาแล้วก็ลากไปเป็นคดีพิเศษ แต่ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็ เอี่ยมจุกฮะโรมชี้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์จากการนิรโทษกรรม แม้แต่คนของเพื่อไทยที่ไม่มีสิทธิ์เหนือกว่าเทวดาชั้นสิบสี่ นะครับรังสิมันต์โรมพรรคก้าวไกลกล่าวถึงนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อได้กล่าวถึงนายชัยธวัฒน์ตุลานนท์นะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินสายพูดคุยเรื่องแนวทางนิรโทษกรรม กับอดีตพุทธอิสระนะครับในทำนองว่าการนิรโทษกรรมควรเป็นการดำเนินการเพื่อทุกคนทุกฝ่าย ไม่มีประโยชน์แอบแฝงหรือทำเพื่อพวกพ้องของตนเองว่าการที่พรรคก้าวไกลเสนอ กฎหมายนิรโทษกรรมนั้นก็เนื่องมาจากปัญหาทางการเมืองในช่วงเวลาที่ผ่านมา รวมถึงการใช้นิติสงครามใน กฎหมายหลายฉบับเพื่อจำกัดการแสดงออกของประชาชนกลายเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้บ้านเมืองของ ของประเทศไม่สามารถเดินหน้าไปต่อได้การนิรโทษกรรมโดยมีการหารือร่วมกับตัวแทนฝ่ายต่างๆทั้งฝ่ายการเมืองฝ่ายราชการคือกระบวนการที่จะนำไปสู่ความยุติธรรมให้กับประชาชนทั้งที่ กำลังถูกดำเนินคดีและถูกดำเนินคดีไปแล้วและยังไม่ถูกดำเนินคดีแต่มีแนวโน้มจะถูกดำเนินคดี นอกจากนี้รังสิมันยังพูดถึงมีคนคนเดียว เหมือนจะได้ความ ได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดคือคนอยู่ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจ การนิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกลเป็นการเลือกปฏิบัติตรงไหน ผลของกฎหมายถ้าผลักดันสำเร็จคือความเป็นธรรมที่ให้คนรุ่นใหม่คนเสื้อแดงผู้ถูกเรียกร้องประชาธิปไตยทั้งหลายไม่เหมือนการเลือกตั้งในอดีตนายกรัฐมนตรีหรือการเป็น เครื่องต่อรองทางการเมืองให้ใครคนใดคนหนึ่งเสียหน่อยนะครับรังสิมันต์โรมยังบอกว่าพรรคก้าวไกลจะ สร้างการเลือกปฏิบัติไม่จริงและเป็นการใส่ร้ายทางการเมืองไม่ได้อยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริง อนุสรณ์เป็นถึงสส สิ่งที่ควรทำ ก่อนพูดคือการไปดูเนื้อหาสาระของกฎหมายถ้าไม่รู้ไม่ควรพูดถ้าพูดก็ควรไปดูร่าง และถ้าได้ไปดูมาแล้วจะได้เห็นว่าสิ่งที่ได้ออกมาไม่ใช่เป็นความจริงทั้งสิ้น ประเด็นเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจคือก้าวไกลเนี่ย กำลังดิ้นในเฮือกสุดท้ายนะครับเริ่มต้นจากธนาธร แล้วก็มาชัยธวัฒน์นะครับพยายามทำทุกอย่างให้ได้นิรโทษกรรมโดยเฉพาะเรื่องของมาตราหนึ่งสอง การนิรโทษกรรมนั้นก็รวมถึงการทุจริตคอร์รัปชันด้วย นะครับทำให้เป็นประเด็นตอนนี้เขาพยายามไปตั้งกลุ่มต่างๆกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่ นะครับเพื่อที่จะมีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีการประสานงานไปยังสายกปปสนะครับสายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะฮะเพื่อที่จะร่วมเป็นพลังที่ จะขอให้มีการนิรโทษกรรมโดยเขาจะเป็นผู้เสนอกฎหมาย และก็พยายามผลักดันให้ทุกฝ่ายนิรโทษกรรมเพื่อให้พวกเขานั้นรอดพ้นผิด เน้นย้ำโดยเฉพาะเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสองฮะเป็นประเด็นสำคัญแต่นะครับก็เอี่ยมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด ก็ไปต่อว่า ทางฝั่งของก้าวไกลบอกว่าให้ไปแก้ปัญหาเรื่องในพรรคก่อนนะโดยเฉพาะเรื่องของทางเพศล่วงละเมิดทางเพศก็เลยด่ากันไปด่ากันมา แต่ประเด็นที่น่าสนใจนะฮะเรื่องของนักโทษเทวดาชั้นสิบสี่มีคนตั้งคำถามกับผมว่าตกลงยังไงทำไมปล่อยให้ตกลงอยู่ชั้นสิบสี่หรือไม่อยู่ชั้นสิบสี่ตกลงเป็นยังไง ผมเรียนหุ้นส่วนฮะนักโทษเทวดายังคงอยู่ชั้นสิบสี่ นะครับส่วนตอนนี้สิ่งที่ประชาชนได้เห็นคือหนึ่งได้เห็นพฤติกรรมและการกระทำว่าหนึ่งเขากระทำความผิดจริงและเขายอมรับสารภาพโดยเฉพาะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งที่ผ่านมาเขาปฏิเสธว่าถูกกลั่นแกล้งโน่นนี่นั่นกระบวนการยุติธรรมไม่ยุติธรรม วันนี้คงเห็นชัดเจนว่าเขาไม่ถูกกลั่นแกล้งและเขาได้รับการเขาก็ยอมรับสารภาพด้วยตัวเขาเองว่าเขาทำการทุจริตคอร์รัปชันนี้ซึ่งตอนนี้คดีแรก นะครับที่เกี่ยวข้องกับ Exim Bank ปปช.ได้แจ้งไปยังกระทรวงการคลังให้ เอาเงินจำนวน สี่พัน ล้านบาทคืนเพราะเขายอมรับสารภาพว่าเขาได้ให้เงินกับพม่าและให้พม่ามาซื้อคอมพิวเตอร์ของบริษัทเขาทำให้ประเทศไทยเสียหายไปถึง สี่พัน ล้านบาท ตอนนี้กระทรวงการคลังยังนิ่งถ้านิ่งคนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือเศรษฐาทวีสินนั่นหมายถึงว่าจะต้องรับผิดชอบถ้ามีการยื่นไปแล้วกระทรวงการคลังนิ่งเฉยก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแต่ ที่ผ่านมาฮะเขาก็มีการกล่าวหานะสถาบันพระมหากษัตริย์ใหม่ดีโน่นนี่นั่น แต่วันนี้ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลบอกหนูเหนือกฎหมายอยู่เบื้องหลัง เป็นผู้วิเศษ เป็นเทวดา กล่าวหาสถาบันแต่ตอนนี้เขาเป็นผู้ทำเขาเป็นผู้อยู่เหนือกฎหมายเขาเป็นผู้อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ นะครับวันนี้คนไทยได้เห็นเชิงประจักษ์หมดแล้ว ว่าสิ่งที่พยายามเขาพยายามกล่าวหาสถาบันกล่าวหากระบวนการยุติธรรมของไทยกล่าวหาศาลกล่าวหาอัยการกล่าวหาทหาร เข้าตัวทักษิณหมด วันนี้คนไทยคงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นนะครับและผมเรียนย้ำว่าการได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นเนี่ย อะไร อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้ บ้านเมืองจะศรีวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมายก้าวสู่ความศิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา ยังยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอร์รัปชัน ประ ชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความศิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา